สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่ FC ทุกทุกท่านนะครับ สวัสดีไปยัง FC แดนไกล อยู่กับช่องพลายสุโอนพลายโค้กนะครับนี่ วันนี้เราจะพาดูความลำบาก มาดูความไม่ลำบากครับ ความสบาย ในการเดินทางมาหาช้าง ทั้งสามเชือก ทางอยู่ทางไหนเนาะ บัดนี้เนาะ ไม่ใช่ทางมาเมื่อวานครับ ไม่ใช่ทางที่มาเอารถมาลงช้างเมื่อวาน มันคนละเส้นทางกันนะครับ นี่เส้นใหม่ แต่มันอยู่ฝั่งที่ช้างอยู่นะครับ เราไปทางนู้นมันต้องข้ามน้ำมูลนะครับ กล้วยก็จะตกนะครับนี่ เอากล้วยมาฝากพี่ใหญ่ แม่วาดพรทิพย์ด้วย เป็นดินทรายก็จะขับยากนะครับนี่ ให้ดูความลำบากนะครับ เส้นทาง แต่ช้างสบาย ความเป็นอยู่ช้างสบายไม่มีปัญหานะครับนี่ เอ้ยเนาะ โอ้ย ถุงกล้วยก็จะโดดจากรถนะครับ ถุงกล้วยนี่ ตอนน้ำท่วม ท่วมหมดนะครับ บริเวณนี้ ท่วมหมด ท่วมหมด ดู นี่นะครับ ใจสู้สักอย่างนะครับ อะไรเราก็ทำได้นะครับ ถ้าเรามีใจสู้ มีความขยัน ไม่ย่อท้อนะครับ หัวใจต้องแกร่ง จิตใจต้องแกร่งนะครับนี่ ช้างเขาถึงจะมาอยู่แบบนี้ได้นะครับ บวกกับใจรักนิดๆหน่อยๆนะครับ นี่นู่นฝั่งนู้นครับ ที่เรามาส่งช้างเมื่อวานนั้น ฝั่งตรงข้ามกัน เนาะ กล้วยก็จะหล่นนะครับนี่ กล้วยจะหล่นแล้ว กล้วยมาฝากด้วย แว่นตาไม่รู้ใส่มาทำไมครับ โอ้ พรทิพย์ พรทิพย์ได้ยินเสียงแล้ว พรทิพย์ได้ยินเสียงแล้ว พรทิพย์จะจำเสียงรถได้นะ พรทิพย์นี่ พรทิพย์นี่นางจะจำเสียงรถได้ สัมผัสพิเศษนะครับ สัมผัสพิเศษ สัมผัสพิเศษของนาง โอ้โห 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 วันนี้ลมแรงครับวันนี้ ลมแรงมากวันนี้ เสียงนก นกปากห่างเต็มนะครับ นกปากห่าง เยอะมาก เยอะจริงๆ พรทิพย์เอ้ย พรทิพย์ ดูหญ้านะครับ หญ้ายังเหลือเยอะนะครับ หญ้าไม่ต้องพูดถึง พอได้กินนะครับ หญ้า ถึงจะไกล แต่ว่าไม่ไกลนะครับ ความเป็นอยู่ อาหารช้างสมบูรณ์ มาถึงหมดนะครับ พรทิพย์ นี่นางอยู่นี่นะครับ มองเห็นอยู่ พรทิพย์เอ้ย พี่ใหญ่แม่วาดจะอยู่ข้างในนู่นครับ พี่ใหญ่แม่วาด เอาพรทิพย์ลงน้ำก่อน เนาะ กล้วยมาฝากพรทิพย์ด้วยนะครับ ตาตกหาย นางจะอยู่ข้างในนี่ พรทิพย์ พรทิพย์เอ้ย ดุดไป พรทิพย์ โอ้ย เป็นยังไงบ้างล่ะ มีกล้วยมาฝากเนี่ย กินกล้วยไหม โอ้ เดี๋ยวก่อน เอานี่ เดี๋ยว ถอย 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 เก็บ เก็บนี่ เก็บเอาไหม โอ้ยเนาะ พอหอมปากหอมคอ ติดไม้ติดมือมาให้นะครับ ติดไม้ติดมือมาให้ ทางนี้โล่งแต่เรามาเดินมาทางลำบาก หญ้ายังเหลือนะครับหญ้าเต็มเลย นี่นะครับอยู่ในช่วงปรับตัว เพราะว่าไม่ได้ลงทุ่งนานแล้ว อยู่ในช่วงปรับตัวนะครับนี่ดูหญ้า เหลือเยอะมาก ผูกไว้ เงียบมาก อยู่กับธรรมชาตินะครับ เป็นอะไรที่ ยังไงล่ะ มันสบายสบาย สบายใจนะครับอยู่กับธรรมชาตินี่ ไม่มีอะไรวุ่นวาย เรียกว่าธรรมชาติบำบัดนะครับ ธรรมชาติบำบัดจิตใจ แล้วแต่คนชอบนะครับมันอยู่ที่คนด้วยนะครับ อยู่ที่เราด้วยอยู่ที่ตัวเรา ถ้าเราไม่ชอบมันก็อยู่ไม่ได้นะครับ การเลี้ยงช้างนี่ มันต้องมีใจรักกับการให้ช้างมาอยู่กับธรรมชาตินะครับ เก็บ เก็บเก็บเก็บ มีใจรักให้ช้างอยู่กับธรรมชาติ ถ้าไม่มีใจรักมันก็มาอยู่ไม่ได้นะครับตัวมาเยอะลงน้ำมาตัวมา ตัวมาตัวมามามา เวียนมาจุ่มแล้วเวียนมา มา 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 เวียนมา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  มา มามา ง่วงสัมผัสหน่อยมา มา ใช้เสียงครับมามา ใช้เสียงเรียกนางมา มามามา มา มาแล้วมา มา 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 มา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 ไอ้เหี้ยมา มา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  สัมผัสพิเศษนะมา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 ไอ้เหี้ยไงมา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 เพื่อเพื่อเพื่อ เพื่อใส่ได้ไหม มา สร้างต้นมา มา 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 ไป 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 แรงมากครับคนนี้ มา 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 เบียร์ เบียร์ มา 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 แซงจูตึ้นนี่ ngoài đá mà thì gì đó. Ê, ngoài đá cô cố mà gì. Ê, mày. Thì mẹ lại cô ê. Ê. Sao như anh chú mà. Ê, đó. Ê, ê. กินน้ำตื้นยังไง เอ้ย อีกเลย เฮ้ย ไหม ไหม โกนก็จริง เฮ้ย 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 โอ้ย แซงจู โอ้ย แซงจู เฮ้ย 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 เยอะไอ้ เยอะอะ จะแล้งไปหน้าเราก็ต้องอาศัยน้ำนะครับ อาศัยน้ำเป็นหลัก ช้างนี่ยังไม่ร้อนนะครับ ถ้าร้อนเขาจะเล่นโคลนนะครับ เล่นโคลน ด้านในจะมีโคลนอยู่ครับ ด้านในมีบ่ออยู่ นี่ยังไม่ร้อนเท่าไหร่ ถ้าร้อนเขาเล่นโคลนเนาะ เบียร์นะ มา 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 เบียร์มา มา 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 เบียร์นะ มา นี่นะครับ ใช้ใจนะครับ นางจะเลี้ยงดูลำบากหน่อย ตามองไม่เห็นนะครับนี่ มันอยู่ที่ความรัก มา ไปนะ ถอยมา จีน่า มา ไอ้จีน่า มา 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 เบียร์มา ไอ้จีน่า มา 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 โอ้ย เอา ถอย เจ็บลง ถอย เจ็บลงไหม เอา นี่ เอา ถอย เจ็บลง ทางนี้นะไหม ดู ถอย ไปเลย ถอยมา ถอย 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 มันจะลอยได้อีกต้นหนึ่ง อีกจะไม่เด้อ ถอย หัวลง เจ็บลง ถอย เจ็บลงไหม ไอ้ดันจีน่าเว้ย ฮะ ถอยมา มา ไปแล้ว ไปแล้ว มา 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 เดี๋ยวไป เล่นแล้ว เล่นน้ำแล้ว เล่นแล้ว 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 เล่นน้ำแล้ว อุ่น เล่นน้ำแล้ว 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 เดี๋ยวไปนะครับ ไป ต้องไปตาม มา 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 นะ มา มา มา